สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเล่าเรื่องราวผ่านแมวตัวหนึ่งกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าผมแมวและการเดินทางของเราเรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ ผมมีชื่อว่านานะและผมก็เป็นแมวส่วนนี่เจ้านายของผมเขามีชื่อว่าซาโตรุเขาเคยแสดงเป็นมาสค์ไรเดอร์โฟเซ่ด้วยล่ะ เมื่อห้าปีก่อนผมยังเป็นแมวจรจัดอยู่ซาโตรุก็ชอบเอาอาหารมาให้ผมอยู่บ่อยๆแต่ผมก็ชอบเล่นตัวถ้าใครอยากจะลูบหัวผมก็ต้องเอาอาหารมาแลกจนมีอยู่คืนหนึ่งขณะที่ผมกำลังจะไปประชุมสมาคมแมวอยู่ๆก็มีรถมาชนผมแล้วคนที่มาช่วยไว้ก็คือซาโตรุแล้วหลังจากนั้นซาโตรุก็กลายมาเป็นเจ้านายของผมจนถึงปัจจุบันซาโตรุได้พาผมไปหาเพื่อนเก่าของเขาที่มีชื่อว่าโคสุเกะซาโตรุบอกว่าตอนนี้เขาเลี้ยงผมไม่ได้แล้วแล้วก็อยากจะหาเจ้านายใหม่ให้กับผมพอซาโตรุได้เจอกับโคสุเกะทั้งสองก็ได้คุยกันถึงเรื่องในสมัยเด็ก เรื่องมีอยู่ว่าซาโตรุกับโคสุเกะได้ไปเจอแมวจรจัดตัวหนึ่งโคสุเกะได้บอกว่าเขาอยากจะเอาแมวตัวนี้ไปเลี้ยงที่บ้าน แต่ว่าพ่อของโคสุเกะไม่ยอมให้เลี้ยงมันซาโตรุก็เลยพาโคสุเกะหนีออกจากบ้านจนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นทั้งสองคนได้พากันหนีขึ้นไปที่ดาดฟ้าแต่ว่าด้วยความที่โคสุเกะกลัวพ่อก็เลยบอกว่าไม่อยากจะเลี้ยงมันแล้วซาโตรุก็เลยขอแมวตัวนั้นมาเลี้ยงแทนแล้วก็ได้ตั้งชื่อให้มันว่าฮัตจิ จนมาถึงวันหนึ่งซาโตรุจะต้องไปทัศนศึกษาที่เกียวโตแต่ว่าซาโตรุก็ได้ทะเลาะกันกับแม่เพราะว่าเขาไม่ยอมจัดกระเป๋า แต่พ่อก็ได้เข้ามาบอกซาโตรุว่าที่เกียวโตน่ะมีกระดาษซับมันที่แม่ชอบใช้อยู่ซาโตรุก็สัญญากับแม่ว่าจะซื้อกระดาษซับมันมาฝาก แล้วในวันต่อมาที่เกียวโตซาโตรุกับโคสุเกะก็ได้ช่วยกันหาร้านที่ขายกระดาษซับมันแต่ว่าก็หาไม่เจอสักทีแต่ในทันใดนั้นครูก็ได้เข้ามาหาซาโตรุและรีบพาตัวกลับบ้าน และหลังจากนั้นตอนเย็นโคสุเกะที่กลับมาถึงบ้านพ่อกับแม่ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวพวกเราจะออกไปที่บ้านของซาโตรุพอโคสุเกะถามว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็ได้บอกว่าพ่อกับแม่ของซาโตรุได้ตายแล้วเพราะเกิดอุบัติเหตุรถชน แล้วครอบครัวของโคสุเกะก็ได้ไปงานศพที่บ้านของซาโตรุ พอไปถึงที่นั่นก็ได้เห็นซาโตรุที่นั่งนิ่งอยู่คนเดียวไม่ยอมพูดอะไรกับใคร แล้วก่อนจะกลับบ้านโคสุเกะก็ได้เข้าไปหาซาโตรุแล้วเอากระดาษซับมันที่ซาโตรุอยากได้มาให้พอได้เห็นกระดาษนั้นซาโตรุก็ได้ร้องไห้ออกมาแล้วหลังจากเสร็จงานศพพวกญาติของซาโตรุก็ได้มาคุยกันว่าจะส่งเขาไปที่สถานสงเคราะห์เพราะว่าไม่มีใครยอมรับซาโตรุไปเลี้ยงเลยแต่แล้วน้าของซาโตรุก็ได้บอกว่าเธอจะขอรับซาโตรุไปเลี้ยงเองแล้วซาโตรุก็ได้ย้ายไปอยู่กับน้า หลังจากที่ซาโตรุกับโคสึเกะคุยกันเรื่องในสมัยอดีตเสร็จแล้วซาโตรุก็ได้บอกโคสึเกะว่าโคสึเกะควรจะหาแมวตัวใหม่เพราะผมเหมือนกับฮัตจิมากเกินไปถ้าเอาผมไปเลี้ยงแล้วก็พ่อของโคสึเกะจะต้องไม่ยอมแน่เพราะว่าทั้งสองเคยทะเลาะกันเรื่องที่อยากเลี้ยงฮัตจิในสมัยเด็กมาแล้วแล้วซาโตรุกับผมก็ได้ออกเดินทางกันต่อ ในระหว่างทางซาโตรุก็ได้โทรไปหาเพื่อนเก่าอีกคนที่ชอบเลี้ยงแมวเหมือนกันแต่เพื่อนคนนั้นก็ได้บอกว่าเพิ่งจะรับลูกแมวตัวใหม่มาตอนนี้ยังไม่อยากเลี้ยงเพิ่มแล้วซาโตรุก็ได้พาผมออกเดินทางต่อไปจนถึงแมนชั่นในป่าแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยม.ปลายของซาโตรุเขามีชื่อว่าซึกิและซึกิก็ได้แต่งงานกับเพื่อนอีกคนที่มีชื่อว่าชิคาโกะแต่แล้วเมื่อซาโตรุพาผมเข้าไปผมก็ได้มีเรื่องกับหมาของซึกิหมาตัวนั้นโชคดีที่ซาโตรุพาผมเข้าบ้านไปซะก่อนไม่งั้นแล้วก็มันได้เจ็บตัวแน่แล้วผมก็ได้ไปเจอกับแมวของชิคาโกะที่มันมีชื่อว่าโมโมะซาโตรุก็ทิ้งผมไว้ในห้องกับโมโมะส่วนเขาก็ออกไปคุยกับเพื่อนแล้วก็ได้ย้อนไปในสมัยม.ปลาย ในเช้าของวันสอบชิคาโกะกับชิกิที่ตอนนั้นยังเป็นเพื่อนกันอยู่ทั้งสองกำลังปั่นจักรยานเพื่อจะไปสอบแต่แล้วก็เจอกับซาโตรุที่กำลังจะไปช่วยหมาตัวหนึ่งที่มันติดอยู่ในแม่น้ำแล้วซึกิกับชิคาโกะก็ได้มาช่วยซาโตรุหลังจากนั้นทั้งสามคนก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกัน ยิ่งนานวันซาโตรุกับชิคาโกะก็ดูจะเข้ากันได้เป็นพิเศษ จนหลายวันผ่านไปซึกิกับซาโตรุก็ได้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารด้วยกันแล้วซึกิก็บอกว่าเขาน่ะชอบชิคาโกะและดูเหมือนว่าซาโตรุก็ชอบชิคาโกะอยู่เหมือนกันแต่ว่าซาโตรุก็ยอมหลีกทางให้กับซึกิจนทั้งสองได้แต่งงานด้วยกัน แต่ว่าทั้งสามคนนั้นก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่เหมือนเดิม พอในเช้าวันต่อมาซาโตรุก็ได้พาผมออกไปหาหมาตัวนั้นอีกครั้งแต่ว่าเจ้าหมาโง่นั่นมันก็ยังไม่ชอบผมในเมื่อผมกับหมาตัวนั้นเข้ากันไม่ได้ซาโตรุก็เลยไม่อยากปล่อยให้ผมอาศัยอยู่ที่นี่แล้วพาผมกลับไปและก่อนที่จะกลับซาโตรุก็ได้บอกความจริงกับชิคาโกะด้วยว่าตอนสมัยม.ปลายน่ะเขาเคยแอบชอบชิคาโกะเหมือนกัน แล้วผมกับซาโตรุก็ได้เดินทางกันต่อแล้วพวกเราก็ได้ไปแวะไหว้หลุมศพของพ่อแม่ของซาโตรุด้วยก่อนที่จะไปบ้านใหม่ของน้าเพราะน้าในตอนนี้ได้เปลี่ยนงานใหม่ก็เลยต้องย้ายบ้าน แล้วพอไปถึงที่บ้านผมก็ได้เดินเข้าไปหาน้าแต่ว่าน้าก็กลัวผมเพราะว่าเธอเคยโดนแมวกัดก็เลยกลัวแมว แต่ว่าซาโตรุก็พยายามให้น้ามาจับตัวผมเพื่อให้น้าหายกลัว พอถึงตอนเย็นซาโตรุกับน้าก็ได้คุยกันเรื่องในสมัยก่อน ตอนที่ซาโตรุเพิ่งย้ายมาอยู่กับน้าใหม่ๆ ตอนนั้นน้าได้บอกความจริงกับซาโตรุว่าที่จริงแล้วพ่อกับแม่รับซาโตรุมาเลี้ยง เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ว่าซาโตรุก็รับได้และภูมิใจมากที่มีครอบครัวรักเขามากถึงขนาดนี้ พอวันต่อมาซาโตรุก็ได้ทิ้งผมไว้ที่บ้าน เพื่อที่เขาจะไปที่ไหนสักแห่ง มาถึงตอนนี้แล้วเล่าแบบบุคคลที่หนึ่งมันยากครับ ผมขอเล่าแบบบุคคลที่สามเหมือนเดิมก็แล้วกัน แล้วน้าก็ได้ขับรถพาซาโตรุไปที่โรงพยาบาล เพราะเขากำลังป่วย และหมอบอกว่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ซาโตรุหาคนมาเลี้ยงนานะแทนเขา แล้วหลังจากนั้นน้าก็กลับมารับนานะเพื่อไปเยี่ยมซาโตรุ เพราะทีแรกที่โรงพยาบาลไม่ให้นำสัตว์เข้าไป แต่หมอบอกว่าให้ไปเจอที่สวนได้ แล้วซาโตรุกับนานะก็ได้อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่ง พอถึงคราวที่จะต้องกลับแล้ว ระหว่างที่น้ากำลังเอานานะขึ้นรถ มันก็ได้กระโดดลงรถแล้วหนีไป พอวันต่อมา หมอก็ได้พาซาโตรุออกไปสูดอากาศข้างนอก แต่จู่ๆนานะมันก็ได้มาหาซาโตรุ ทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่พอน้ามาและจะจับตัวมัน มันก็ได้หนีไปอีกแล้ว พอวันถัดไป อาการของซาโตรุก็เริ่มทรุดหนักลงเรื่อยๆ และนานะมันก็ได้กลับมาอีกครั้ง ในระหว่างที่ทั้งสองอยู่ด้วยกัน ซาโตรุก็ได้ร้องไห้ออกมา และแล้วเวลาของซาโตรุก็เริ่มที่จะหมดลง ซาโตรุได้ใกล้จะตายแล้ว ทันใดนั้นนาก็รีบออกไปหานานะ แล้วเอามันเข้ามาอยู่ด้วย พอทั้งสองได้เจอกันเป็นครั้งสุดท้าย ชีพจรของซาโตรุก็ได้หยุดลง หนึ่งปีต่อมา เพื่อนๆของซาโตรุก็ได้มาคุยกัน เพื่อย้อนนึกถึงเรื่องราวของซาโตรุในสมัยอดีต แล้วหนังก็ได้จบลง